iOS สิบเจ็ดจุดสี่ นะครับ ตัว RC ครับ หรือว่าตัวสุดท้ายก่อนที่จะเป็นตัวเต็มนะครับ ปล่อยให้อัปเดตนะครับ ไม่เกินอาทิตย์หน้านะครับ ก็จะมีตัวเต็มให้เราได้ใช้งานนะครับสำหรับการอัปเดตนะครับ iOS สิบเจ็ดจุดสี่ ครับ มีอะไรใหม่บ้างนั้นเราไปดูกันเลยครับ อย่างแรกนะครับ ก็มีอีโมจิใหม่นะครับ นี่น่ารักนะฮะไอตัวฟีนิกซ์นี้ก็ใช้ได้นะ น่ารักดีนะครับ ส่วนต่อไปก็เป็นเรื่องความปลอดภัยนะครับ เรามาที่ Face ไอ ดี and Passcode นะครับ ใส่รหัสผ่านให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันนี้นะครับ Stolen Device Protection นะครับ ก็เป็นการป้องกันการโดนขโมยครับ กดเปิดไว้เลยครับ นี่นะฮะ มี สอง อันนะครับ ให้เราเลือกนะครับ ว่าเราจะเปิดตลอดเวลา หรือว่าเราจะเป็นแบบว่าใกล้ๆกับ location ของเรานะครับ นี่เราเปิดตลอดเวลาไปเลยนะครับ อัปเดตต่อไปนะครับคือการดาวน์โหลดแอปนะครับ ผ่าน Side Loading ครับของการที่ อี ยู เขาบังคับให้ Apple นะครับ ต้องดาวน์โหลดนะครับแอปนอก Store ได้นะครับ ก็คือตอนนี้ Apple ก็ยอม อี ยู แล้วนะครับ อีกหนึ่งการอัปเดตใหญ่สำหรับ iOS สิบเจ็ดจุดสี่ นะครับ ก็คือเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ เรื่องนี้ไม่น่าทำขึ้นมาเลยนะครับ จะเป็น topic กันนะครับ นี่ครับ battery health ครับ เข้าไปเลยนะครับ นี่ maximum นะครับ ร้อย ครับ เขาก็จะมี cycle เขาเข้ามานะครับว่าเราชาร์จไปทั้งหมดกี่รอบนะครับ ก็จะมีครับวันที่ผลิตเครื่องครับนี่ครับ November สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ แล้วก็วันที่ใช้ครั้งแรกนะครับ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อันนี้ก็เป็น battery health ครับที่เพิ่มขึ้นมาใหม่ใน iOS สิบเจ็ดจุดสี่ นะครับสำหรับใครที่รอตัวเต็มก็สักครู่หนึ่งนะครับ ไม่น่าจะนานนะครับ อาทิตย์หน้ามาแน่นอนนะครับ ใครอัปเดตแล้ว เป็นยังไง คอมเมนต์บอกกันนิดนึงนะจ๊ะ